ครับ นี่คือ การตกแต่งนะครับ ให้ได้ตามใจเรานะครับ อยากได้ต่ำอยากได้ ได้เป็นภูมิได้มีการก็แล้วแต่เลยครับผม ก็ผมวันนี้ตัด ตัดยอดไป เสียกิ่งกับกิ่งใหญ่ๆเลยข้างยอดบน ไม่ทราบว่ามองเห็นไหมครับรอมันคำแล้ว มา ตัด แต่งเลย วันนี้แต่งตัวนี้แต่งแต่งจุดง่ายไปกับคลิปเลยครับอันนี้ แต่งตัดออกกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ตัดออกไม่ไหวมากเกินจนเกินไปนะครับบางทีมัน มันจริงจ้าหนานะครับ นี่ผมตัดตัวนี้ข้างบนยอดหมดเลยวันนี้ นะครับ อยู่ วันนี้กำแล้วครับ ไม่ไม่จับอะไรเห็นไหม มานะครับ เอา กิ่งมันสมบูรณ์มันจะเลี้ยงถ้ากิ่งสมบูรณ์มันจะเลี้ยงใบได้ดีว่าครับมันจะ นี่ครับ
Ba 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 ba. ไม่เอาไม่นี่
ก็เหมือนเพื่อน มีอยู่ที่ที่ แต่งแบบนั้นก็แนะนำกันมาได้ครับของผมแต่งแบบนี้ครับผมเน้น ถ้าหยอดขึ้นบนมาก็ตัดตัดหยอดตุ่มหมดเลยไม่ไม่เกี่ยวกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ผมตัดหมดเอาไว้มันเรียงใบกลางมันเนี่ยครับ เก็บตียิงได้ประมาณ สามโลครับตอนนี้ถ้าเก็บจริงๆ สามที่โลครับถ้าเก็บจริงๆนะถ้าเก็บหมดเรือตรงไว้แต่นี้ผม ผมไม่ได้ขายนะครับผมกินผมต้ม ปลูกไว้กินเองนะครับ ปุ๋ยใจแต่ขี้วัวมั้งใจขี้วัวกับขี้ไก่นะครับการดูแลกัน ใจทิปอาทิปอามั้งเดือนละอ้นกับทิปอาทิปอาวันนี้เพิ่งสัตว์ไป ใบสมบูรณ์ครับผม สวย ข้างบนน่าจะแหลมมองเม็ดแหละแบบนี้แล้ว กำแล้ว วันนี้เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ถ้าใครชอบก็ฝากกด ติดตาม ให้ด้วยนะครับผม สำหรับสายเขียวทุกท่าน ผมมีข้อมูลดีๆผมจะมาแนะนำให้ครับผม ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมนะคนที่ติดตามนะครับผม นี่เป็นกิ่งหลางนะครับเป็นกิ่งหลางๆเลย ดูความสมบูรณ์ครับเพราะว่าถ้าว่าเราตัดยอดนั้น สารอาหารมันจะส่งมามันจะส่งมา กิ่งกลางๆครับมันจะไม่มันสารอาหารมันจะไม่ขึ้นมาเลี้ยงยอดเลยมันเอาสารอาหารตรงนั้นมาเลี้ยงมาเลี้ยงกิ่งกลางๆนะครับ ทำให้กิ่งใหญ่แล้วก็ใบออกดีนะครับผม ยอดไม่ต้องเสียดายครับถ้าขึ้นด้วยตัดเลยครับผม ถ้าไม่อยากให้สูงนะ แต่ถ้าอยากให้สูงก็ ไปได้ แต่ของผมผมไม่เน้นสูงนะครับเน้นเก็บอาย แล้วมันก็ช่วยกันครับ ดูครับดูใบๆก็ ข้างบนครับโอเคครับผมวันนี้ลาไปตอนนี้ก่อนเดี๋ยววันหลังผมจะมา ใต้เลยจัดนะครับกลางวันวันเลย